ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วกับ Anniversary Scout นะครับ ฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ล้านดาวน์โหลดนะครับผม รอบนี้พิเศษตรงที่ การันตี ตำนาน เจ็ด ดาว หนึ่ง ตัว แล้วก็ เจ็ด ดาวอีก หนึ่ง ตัวนะครับ โดยที่ทุกตัวเนี่ยจะแถมเลเวล สิบ มาด้วยนะครับผม แต่ว่าก่อนที่จะไปเปิดเนี่ย เราไปเปิดเทรนเนอร์ฟรีก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีเทรนเนอร์ฟรี สิบแปด วันเลยนะครับผม กดได้วันละครั้งนะครับ ตอนเที่ยงนะ อันนี้เรา ไปกดลองดูกันเลยนะครับผม ก็ อันนี้กดไปปั๊บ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  ไหนมีจะดาวเลยสักตัว สเตอริง อันนี้ก็จะเป็น ของฟรีนะ มา สิบแปด วันเลย แล้วก็อันเนี้ยแบบเสีย หนึ่งร้อย เหรียญนะ อันนี้จะการันตี เจ็ด ดาว สอง ตัวนะครับผม ก็ ลองดูเนาะ อ่า ปั๊บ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 นี่ได้มาสามตัว จัดว่าคุ้มอยู่ ฮิสฟิล คอสเตอร์ ตัวนี้เป็น คาสเตโล เวอร์มาเลเซนนะ นี่ จะได้สามตัว เฮฟิล คาสเตโล แล้วก็ เวมาเลเซนเนาะ แต่ว่าวันเนี้ยเราจะไป เปิด เอ้ย กดผิด เราจะไปเปิดนี่ ฉลอง แต่กดได้ครั้งเดียวนะ ลุยเลยดีกว่า มา ดูซิว่าเราจะได้ ตำนาน มา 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 เย็ดเค ก็คือเนี่ยการันตีตำนานตัวหนึ่ง แล้วก็เจ็ดดาวตัวหนึ่ง แต่นี่ได้แถมมาอีกตัวหนึ่ง จัดว่าเด็ดนะ นี่ เป็นยูส แล้วก็ทุกตัวเนี่ยจะมากับเทรดเลเวลสิบนะครับ เบิร์กฮุส อเล็กซิส ซันเชส นะครับผม โอนาน่า จากอาแจ็คนะครับผม อันนี้เซเลเมเกอร์ ตัวอะไรวะเนี่ย เอซีมิลาน สเวนเบนเดอร์ กองหลังจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ แล้วก็นาธานคลายนะครับผม กุยเย่ อ่านไม่ออก <laughs> เจ็ดดาวตัวแรก เฮ้ย ค้างงี้ บอกนะว่าได้ตำนานอีก ยัดเก้ คาซิยาสเลเวลสิบเนาะ อืม สุดยอด จอร์ดี้โอบา อือโอ้อายุน้อยด้วยเนี่ย แต่ว่าเทรดมึง เทรดกากอยู่ดีนะ <laughs> แล้วสุดท้าย มา เลิกแกม เรียกว่า อายุมึงมากากมากแต่ว่ายังดีที่ ได้ตำนานมาสองตัวเลยนะ แชมป์ก็จะประหยัด Special Level Trade นิดนึง อย่างน้อยก็ เอาไปเตะ Survival League น่าจะดีนะ นี่ถึงอายุจะเยอะไปนิด เรียกว่า ประหยัด ประหยัดไอเทมนะ โอ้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  นี่ครับผลผลิต ของวันนี้ จะมีเดนิสเบอร์แคมจอร์ดี้อัลบาแล้วก็ คาลซียัสนะครับผม ได้มาสองตัวก็ โอเคอยู่ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืม อย่าลืมไปกดเทรนเนอร์ฟรีทุกวันนะครับผม สิบแปด วันนะครับผม วันนี้ก็มากันสั้นๆครับ หนีงานมาเปิด เทนมาเปิด Scout นะ <laughs> ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมไปฉีดวัคซีนกันทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ